สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นเช้าของวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ เก้าโมงเช้าเนาะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ อ่า ชอบติดที่จะติดตามช่องของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังอยู่ในระหว่างการเดินทางหรือ อ่า ต้องบอกว่างี้ถึงที่ทำงานแล้วใช่ไหม หลายๆคนเริ่มงานทำงานแล้วนะ บางคนก็ยังอยู่บ้านหรือวิ่งอยู่บนรถนะครับ ก็มาคุยเล่นกันนะ เอ่อ ไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ตอนเช้าๆ ไม่ได้ไลฟ์คนเดียวมาหลายวันนะครับ วันนี้รู้สึกว่า เออ พอมีเวลาว่างเนาะ ก็เลยคิดว่าจะมานั่งคุยถึง อ่า ความคิดต่างๆที่เราจะ เอ่อ ใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะ อย่างที่มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เอ่อ ผมคิดถึงการที่คนเราเนี่ยนะจะมีความสุขได้เนาะ มันจะต้องเกิดจากองค์ประกอบนะครับของทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจใช่ไหม ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับ อ่า จิตใจเราก็มักจะมีความสุขไปด้วย ต้องใช้คำว่ามักจะนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว อ่า บางคนเนี่ย อ่า ร่างกายแข็งแรงก็จริง แต่จิตใจก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้แฮปปี้ตามร่างกายนั้นนะครับ ก็มีอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวสวัสดีแบบทักทายเพื่อนๆก่อน คุณดวงจันทรานะครับ คุณวิไลลักษณ์ คุณดวงพร คุณชมชนกนะครับ คุณนิพานะครับ สวัสดีทุกท่านนะ คุณดวงพรบอกว่าตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ยังพอมีเวลามาฟังอยู่ใช่ไหม <laughs> เหตุที่คือจะมาคุยวันนี้นะครับ ก็คือในความคิดของผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าผมกำลังจะ เอ่อ ทำคลิปวิดีโอที่มันเป็นซีรีส์ออกมานะครับ เป็นซีรีส์ออกมา ซึ่งอาจจะมาต่อๆกัน แล้วก็อาจจะมารวมกัน อ่า เป็น เพลย์ลิสต์ ให้ทุกท่านได้ ได้รับชมนะครับ โดยที่ว่าจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับ อ่า การใช้ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขนะว่าเราจะต้องประกอบไปด้วยอะไร เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งผมเชื่อว่าการที่เราจะใช้ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนะปรารถนาถูกไหม มันเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับ การที่เราจะมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมบอกว่าอ้าวขอให้ทุกท่านนะที่ฟังอยู่เนี่ยมีอายุยืนหนึ่งร้อยปีเป็นไงเพื่อนๆพอฟังงี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอ้าวขอให้ทุกคนเนี่ยมีอายุร้อยปีเลยนะนะอ่าผมเชื่อว่าหลายหลายๆท่านก็เอาสาธุใช่ไหมแต่พอมาคิดดีๆนะหลายท่านก็เฮ้ยไม่เอานะเพราะว่าอายุร้อยปีเนี่ยต้องดูสภาพด้วยนะว่าอายุร้อยปีเนี่ยอยู่ในสภาพไหนใช่ไหมบางคนบอกอายุร้อยปีนอนบนเตียงตั้งแต่อายุหกสิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนหลายคนก็บอกเฮ้ยไม่เอานะใช่ไหมถูกไหมอ่าให้อายุยืนแต่ว่าแบบแบบ disability อะคือแบบโอ้โฮนอนแบบเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าอ้าวขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่มีอายุร้อยปีเนี่ยได้ไหมเริ่มมีคุณบัวก็บอกแล้วกลัวค่ะใช่ไหมครับแต่ถ้าผมเปลี่ยนใหม่อ่าผมลองเปลี่ยนคำพูดใหม่บอกว่าขอให้อามีจะมีคนอย่างคุณน้องบอกร้อยปีเลยเหรอคะ <laughs> เห็นไหมว่าเออพอบอกให้ทุกคนอยู่มีอายุร้อยปีทุกคนจะรู้สึกเฮ้ยไม่เอาอะไม่เอานะเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นถูกไหมครับแต่ถ้าผมเปลี่ยนคำพูดใหม่ผมเปลี่ยนคำพูดใหม่บอกว่าเอางี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีอายุหนึ่งร้อยปีโดยที่แข็งแรงด้วยและมีความสุขด้วยอะอย่างงี้เอาไหมผมเปลี่ยนคำคำพูดนิดเดียวคำอวยพรนิดเดียวอย่างนี้เอาไหมอาคำอวยพรแรกบอกว่างี้ขอให้ทุกเพื่อนๆทุกคนมีอายุได้ถึงร้อยปีนะเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มาโอ้ไม่เอาร้อยปีเลยเหรอคะกลัวค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยบอกอยู่ได้ถึงแปดสิบปีก็บุญแล้วเนี่ยใช่ไหมครับนี่จะเป็นคอมเมนต์ที่อ่าเป็นปกติเชื่อว่าเป็นปกติแต่ถ้าผมเปลี่ยนคำพูดใหม่ <coughs> ขอให้ทุกคนอยู่ได้ถึงร้อยปีโดยที่ร่างกายแข็งแรงและมีความสุขด้วยอย่างงี้โอเคไหมอย่างงี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างอ่ะลองคอมเมนต์สิอ่าเอาเห็นไหมเริ่มแล้วคุณพิมพ์บอกเอาค่ะ <laughs> ใช่ไหมเออเอาค่ะนะครับนี่แหละนะแล้วเราแล้วผมพบว่านะครับการที่เราจะทำให้เราอยู่ได้แบบนั้นเนี่ยแล้วก็แกแข็งแรงด้วยนะอ่าอย่างหลังโอเคเห็นไหมครับเริ่มมีคนตอบแล้วอย่างหลังโอเคอามันก็ดีนะคะคุณนิรดาบอกเห็นไหมอาแสดงว่าถ้าถ้าเราเปลี่ยนคำนิดเดียวว่าเออให้อยู่ร้อยปีแล้วมีความสุขด้วยอย่างงี้โอเคนะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆอย่างงี้นะว่าอันนี้ก็เป็นคำอวยพรเนาะจะเป็นไม่เป็นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเหลือเกินที่จะทำให้เราเป็นอย่างนั้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราต้องรู้อย่างหนึ่งก่อนนะว่าชีวิตของเราเมื่อเกิดแล้วย่อมมีความเสื่อมสลายไปแตกดับไปเป็นธรรมดาถูกไหม เอ่อ ชีวิตเราอะมันไม่คงทนถาวรเป็น เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้เราเกิดมาแล้วเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แล้วเรา เอ่อ อายุยืนด้วย แล้วเราก็จะต้องไม่ตายด้วย Immortal เลยอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อา นะครับ อ่า เห็นไหม ถ้าแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ ร้อย ปีก็เอา อา แสดงว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วในความลึกๆของเราเนี่ยนะ เราก็อยากจะอยู่นาน ถูกไหมครับ แต่อย่างที่บอกไป อันแรกเลยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะว่า ความเป็นจริงของชีวิตคือเกิดแล้วก็ตายเนาะ พวกเราเนี่ยถูก เขาเรียกว่าถูกตีตามาแล้วทุกคนเลย ว่าตายแน่ ใช่ไหม ถูกตีตามาแล้วทุกคนว่าตายแน่นะ โดยตัวผมเองผมก็โดนตีตามาแล้วเหมือนกันว่า วีรพันธ์คุณต้องตายแน่ๆนะ คุณต้องตายแน่ๆนะ เพียงแต่ว่าปัญหาคือว่าเราเนี่ยไม่รู้ไงว่า แล้วเราจะไปตายเมื่อไหร่วันไหนตายจากอะไร อันนี้เราไม่รู้นะ อ่า เราอาจจะมีการแซงคิวกันก็ได้ มีคนตายอายุน้อยตายก่อน อายุมากตายช้า อ่า หรืออายุมากตายก่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีลำดับด้วย เพราะฉะนั้นปะ ความประมาทต้อง ต้องไม่มีนะครับ พวกเราต้องรู้นะว่าเราเกิดมาแล้วต้องตายแน่นะครับ แต่ทีนี้ทำยังไงได้ล่ะ เรารู้แล้วนี่ว่าเรา ว่าเราเกิดมาต้องตายแน่ แต่ในระหว่างนี้ล่ะ ระหว่างที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้ล่ะครับ ช่วงนี้แหละเราจะทำอะไรนะ เราจะทำอะไรนะ การทำของเราเนี่ยนะ มันจะเกิดประโยชน์นะครับ ต่อตัวเองส่วนหนึ่ง และก็เกิดประโยชน์ต่อคนอื่นๆด้วยอีกส่วนหนึ่ง ถูกไหม คือการกระทำที่เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง และเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะ ในความรู้สึกของผมนะ ผมถือว่าชีวิตนั้นน่ะมีคุณค่ามีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะสั้นจะยาวจะมากหรือจะน้อยที่เกิดประโยชน์กับคนอื่นเนี่ย หรือตัว และตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะ จะสั้นจะยาวอะไรแค่ไหนก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราได้มีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับคนอื่น นั่นแหละคือประโยชน์ที่เราควรจะเกิดมาแล้วเราได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นนะว่า เอ่อ ถ้าเราอยู่นานได้ก็โอเคถูกไหม แต่ถ้าเราอยู่ไม่นานได้ เราอยู่ได้ไม่นานก็ถือว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้นะ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ให้เราอยู่นาน ให้เราสร้างประโยชน์ได้ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นนะครับ เอ่อ ผมก็มีหลักการอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ การที่เราจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวนาน และเราก็มีความสุขด้วยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อันนี้เอาพูด ผมพูดถึงในแง่ของด้านร่างกายเนาะ ในแง่ของด้านจิตใจเนี่ย ธรรมะโอสถต่างๆที่พวกเรามีอยู่ในช่องนี้ ผมเชื่อว่าจะช่วยเหลือพวกเราได้ดีนะครับ แต่ในแง่ของร่างกาย ในแง่ของร่างกายเนี่ยนะครับ มีสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ยืนยาว และมีความสุขได้เนี่ยนะครับ มันประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยหลักๆนะวันนี้จะสรุปแค่นี้ก่อนเรื่อง สาม ปัจจัยหลักๆนี้ แล้ว สาม ปัจจัยหลักๆนี้จะแตกย่อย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 ออกไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นคลิปต่อๆไปเนี่ย เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้ค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาม ปัจจัยหลักๆของเราก่อนในนี้คืออะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เรามีชีวิตยืนยาวอ้าวข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ข้อที่หนึ่งที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวได้คือ การที่เรามีกิจวัตรประจำวัน ที่เหมาะสม นะข้อที่หนึ่งนะ การเคลื่อนไหวของร่างกายเราการที่เราใช้ไลฟ์สไตล์ที่ มีการเคลื่อนไหวมากพอสมควรนะมีการออกกำลังกายที่เหมาะสม นะพอเหมาะพอควร เออข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ physical activity นะครับ ถ้าพวกเรามี physical activity ที่ดีที่เหมาะสม คือเราสามารถที่จะ การทำงานเนี่ยเราไม่ได้นั่งอย่างเดียวเนี่ยอย่างอย่างกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมนั่งเนาะเพราะฉะนั้นพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหา activity อื่นเช่นเราอาจจะต้องออกกำลังกายด้วยการเดินการวิ่งการว่ายน้ำนะครับการเดินชมสวนนะเดินให้เดินให้มากนะ เขาพบอย่างนี้ครับว่าการที่เรามีไลฟ์สไตล์นะที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับ ทำให้เราอายุยืนนะนะเราอาจจะทำโดย practical ง่ายๆของเราเลยก็ได้เช่น เราอาจจะต้องตั้งกำหนดไว้ว่าเราจะต้องเดิน นะวันละกี่ก้าวอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ได้ประโยชน์แล้วนะ เอาสักวันละ แปดพัน ก้าวอย่างเงี้ยได้ประโยชน์ละนะครับเพื่อนๆลองตั้งเป้าหมายซะ นะครับ ถ้าเราเอ่อมีกิจวัตรประจำวันที่เดินอยู่แล้วเช่นบางคนเนี่ยก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า นะบางคนเนี่ยเป็น ชาวสวนชาวนาชาวไร่อันนี้แน่นอนแล้ว physical activity ของท่านเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนั้นก็สนับสนุนให้ดำเนินกิจกรรมอย่างนั้นต่อไปแต่หนุ่มสาวออฟฟิศหรือแม้แต่เป็นแพทย์เป็นหมอเนี่ย นะไม่ค่อยได้เดินหรอกนะถ้าไม่ได้เดินราวคนไข้นะไม่ได้เดินไปดูคนไข้เนี่ยนะครับ ก็ต้องไปเพิ่ม activity เพิ่มกิจกรรมนะให้เราเดินให้เราวิ่งให้เราออกกำลังกายให้มากขึ้น นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้คนเราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวหรือชีวิตสั้นนะครับ มีการศึกษาที่ชัดเจนนะครับว่าการใช้ไลฟ์สไตล์ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆกับคนที่ไลฟ์สไตล์ที่เคลื่อนไหวน้อยคนที่เคลื่อนไหวเยอะกว่าถ้าควบคุมปัจจัยอื่นที่เท่าๆกัน คนที่เคลื่อนไหวเยอะกว่าอายุยืนยาวกว่าโอเคนะนี่คือข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆ ต้องมีการ movement ที่มากขึ้นนะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง คือเรื่องของอาหารการกินนะ การที่เราจะมีชีวิตยืนยาวได้เนี่ยมันไม่พ้นไปเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับ พวกเราจะต้องเลือกอาหารการกินที่ดีนะ ดีอย่างไรเดี๋ยวค่อยๆมาต่อกันไปเรื่อยๆว่าดีอย่างไรถึงจะดีนะครับ ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราผมได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารการกินอีกหนึ่งท่านนะ ซึ่งจะมาพบกับเราในช่วง เอ่อ ปลายเดือนนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมตอนสายๆนะ เพื่อนๆก็ตั้งนาฬิกาตั้งอะไรรอไว้นะครับ ยี่สิบเก้า สายๆเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนะ จะมาบอกเราเลยนะครับว่าเราจะกินอย่างไรเพื่อที่จะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับ เราตั้งหัวข้อไว้แล้วนะ เอ่อ ชื่อ กินอย่างไรให้สุขภาพดี ชีวียืนยาว เออ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แหม ได้รับคอมเมนต์จากคุณวินนี่บอกปีนี้เริ่มออกกำลังกายจริงจังจากคำบอกของหมอเลยค่ะ เดินเช้าเย็นเลยค่ะ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ ทำต่อไปนะครับ เรื่องการกินนี่เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตนะครับ You are what you eat อันนี้เรื่องจริงเนาะ เราจะกิน เอ่อ อาหารที่ไม่ดีประกอบไปด้วยไขมันเลวนะ กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ดีนะครับ กินอาหารหวานมากเกินไป อ่า อันเนี้ยไม่ดี กินขนมมาก กินอาหารที่ไม่มีพวกเกลือแร่วิตามินที่เพียงพอ กินอาหารที่โปรตีนต่ำนะ ไม่เพียงพอ เราไม่กินผักผลไม้เลย ไม่กินอาหารหลากสีเลย อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายชีวิตเรานะ เพราะฉะนั้นการกินอาหารนะที่เหมาะสมนะครับ อ่า วันนี้พูดนิดๆหน่อยๆยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เรากินโปรตีนนะที่เพียงพอนะครับ เรากินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะ คาร์โบไฮเดรตที่มาจากผักผลไม้ อาหารที่มันไม่แปรรูปมากนักนะครับ กินไขมัน อ่า ที่ลดการอักเสบ เช่นไขมันดีต่างๆ เช่น โอเมก้าสาม โอเมก้าเก้า เป็นต้นนะ เราลดไขมันที่ก่อเกิดการอักเสบต่างๆ เช่น โอเมก้าหก ลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อ เรากินพวกผักผลไม้ ซึ่งประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆ ที่ดี มีเกลือแร่ แล้วยังมีพวกที่เขาเรียกว่า ไมโครนิวเทรียนต์ เนาะ และก็ยังมีพวกสารอาหารที่เป็น ไฟโตเคมีคอล คืออาหารหลากสีนะ ซึ่งกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิด แอนตี้ออกซิแดนต์ ในร่างกายเรานะครับ เห็นไหม การที่เราเลือกกินอาหารเหล่านี้เนี่ย มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับ กินอย่างไร อ่ะ เราจะค่อยๆนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านี่คือเสาหลักของการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวได้เนี่ย ก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะ เราพบว่าฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ ฮอร์โมนคือสาร โมเลกุลที่ร่างกายสร้างออกมาจากต่อมไร้ท่อนะครับ โดยที่ไปควบคุม ความเป็นปกติสุขของร่างกายทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญอาหารการเจริญเติบโต ของร่างกาย เมตาบอลิซึมต่างๆของอาหารที่เรากินเข้าไปนี่โดนฮอร์โมนควบคุมหมดนะครับ จัดการกับน้ำตาล จัดการกับ ความเครียดนะ จัดการกับเรื่องของการสืบพันธุ์นะ อันนี้คือสิ่งที่ ต้องพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่ฮอร์โมนเนี่ย จัดการทั้งหมด เราพบว่าในช่วงที่ฮอร์โมนเราสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยคือช่วงวัยรุ่นจนถึงวัยอายุประมาณไม่เกิน สามสิบ สามสิบห้า ช่วงเนี้ยนะครับ เราเรารู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันสมบูรณ์พร้อมแข็งแรง ที่สุดนะครับ เพราะอะไร เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอร์โมนของเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนั่นเอง นะครับ ฮอร์โมนมีหลากหลายชนิดนะครับ สร้างมาตั้งแต่ตัวสมองไฮโปทาลามัสมา control ต่อมใต้สมอง มาควบคุมต่อมไทรอยด์นะครับ ไปที่ต่อมหมวกไต นะ มีต่อมไร้ท่อที่อยู่ใน เขาเรียกตับอ่อนนะครับ ไปที่ ไข่รังไข่ของผู้ชายและผู้หญิง นะ ฮอร์โมนเหล่านี้ ถ้าอยู่ในขั้นที่สมบูรณ์เต็มรูปแบบเนี่ยนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะสมบูรณ์ที่สุดนะในช่วงที่ฮอร์โมนที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ปรากฏว่าพอร่างกายเราเนี่ย อายุมากขึ้นเรื่อยๆ อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็พบว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยมันพร่องไปพร่องไปเรื่อยๆนะ ร่างกายเราก็เกิด เข้าสู่กระบวนการแก่ แก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พออายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย อย่างตอนนี้ผม สี่สิบ กว่านะ จะ ห้าสิบ แล้วเนี่ยนะ ร่างกายเราเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย เอาพูดจริงก็สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ นะ แต่เราก็รู้วิธีไงที่เราจะทำยังไงให้มันโอเคแหละ ถ้าเราไปเทียบแรงค์นะกับคนที่อายุพอๆกันเนี่ย เราอาจจะยังดูสมบูรณ์กว่าเขา ดูดีกว่าเขานะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเรารู้วิธีแล้วเราจะค่อยมาเปิดเผย นะ แล้วว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์ ที่สุดนะ นะครับ สามเสาหลักครับเพื่อนๆครับ เป็นสามเหลี่ยมเลย เป็นสามเหลี่ยมเลยนะ Physical Activity บวกกับการออกกำลังกายนะครับ อาหารการกินนะครับ บวกกับอาจจะต้องมีการเสริมอาหารบางอย่าง ที่เหมาะสม กินที่เหมาะสม อาหารที่เหมาะสม เสาหลักที่สามคือฮอร์โมน อ่า ที่สมบูรณ์นะครับ สามอย่างเนี้ยนะครับ จะทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็แข็งแรงจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตได้นะ พวกเราไม่ได้ต้องการความเป็นอมตะ เรารู้หลักของอนิจจังอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ยืนยาวแล้วเรามีความสุขได้ ร่างกายเราเนี่ยเราจะใช้ทำประโยชน์ต่างๆได้มากมายนั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะพยายามที่จะมาช่วยกันนะ มาคิดมาบอกวิธีนะว่าเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราออปติมัมอย่างนั้นไปจนวันตายได้นะครับ มี เอ่อ สาม อวัยวะในร่างกายครับเพื่อนๆครับ ที่เวลาที่ถ้าเรารักษาเขาให้ดีแล้วนะครับ เราจะแก่อย่างมีคุณภาพนะ ก็คือสมองใช่ไหม อ่ะ ใครเถียงบ้างนะ ถ้าสมองไม่ดีนะ เราก็แก่ได้ไม่ดีนะครับ กระดูกนะ กระดูกเนี่ย ถ้ากระดูกเราแก่เนี่ย พอแก่ปั๊บเนี่ย กระดูกแตกกระดูกหักได้ง่าย อันนั้นก็คือความไม่ดีใช่ไหม แล้วก็หัวใจนะ สมอง หัวใจ กระดูก นี่แหละคืออวัยวะที่สำคัญนะครับ ซึ่งสมอง หัวใจ กระดูกเนี่ย มันจะดีหรือไม่ดี ต้องบอกอวัยวะอื่นก็สำคัญนะ เดี๋ยวจะไปพูดถึงแต่ชมแต่อวัยวะสามอันนี้สำคัญ แต่จริงๆแล้วเราขาดอะไรไปไม่ได้หรอกนะ แต่ แต่อันนี้ยกออกมาให้เห็นชัดๆว่า สมอง หัวใจ กระดูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก และสามารถที่จะบ่งบอกถึงคุณภาพชีวิตได้ ถ้าเราแก่เราสามารถที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวได้นะ คุณภาพชีวิตเราดีถูกไหม ถ้าเราแก่แต่เรากระดูกไม่ดี กระดูกหักนอนติดเตียง สมองไม่ดีเป็นอัลไซเมอร์ หัวใจไม่ดี เหนื่อยทำอะไรเหนื่อยไปหมดนะ เอ่อ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือคนแก่ที่คุณภาพชีวิตไม่ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะมาทำสามอย่างเนี่ยให้ดีให้มีคุณภาพเนาะ จะทำอย่างไรเราจะว่ากันต่อนะ อ่า วันนี้ผมแค่มาเปิด มาเปิดประเด็นเอาไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวซีรีส์ชุดนี้นะผมจะรวมเป็น playlist ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ อาจจะใช้ซีรีส์ว่าชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขนะครับ ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข โดยองค์ประกอบของชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข คือเรื่อง physical activity เรื่องอาหารการกิน และเรื่องฮอร์โมนเนาะ ส่วนเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ ก็จะมีพูดถึงเช่น การจัดการความเครียดนะ พูดจริงๆการจัดการความเครียดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่พวกเราจะต้องจัดการได้นะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยนำมาซึ่งทุกโรค ทุกโรคจริงนะ มันเกิดจากความเครียดจริงๆนะครับ การนอนหลับพักผ่อนที่ดีใช่ไหม การนอนหลับพักผ่อนที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงนะครับ ก็อาจจะต้องมาอยู่ในซีรีส์ชุดนี้ด้วยนะครับ เอ่อ การจัดการความเครียดการนอนนะ อ่า สารเสริมอาหารต่างๆ ซึ่งอยู่ใน ในแง่มุมของการอาหารการกิน อันนี้ก็มีประโยชน์นะ การหลีกเลี่ยงมลภาวะ มลพิษต่างๆนะครับ อ่า ท็อกซินต่างๆ ที่เราไปได้มาจากอาหารการกิน การกินผักผลไม้เนี่ยแหละ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย กินผักผลไม้เนี่ยที่ดีเนี่ย แต่ปรากฏว่าเรา เอ่อ ล้างไม่ดี เราไปเจอพวกสาร ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบปลีกย่อยซึ่งผมจะมารวมใน playlist ชุดนี้นะครับ ก็คิดว่าจะน่าจะ playlist เรื่องชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขเนี่ยน่าจะเป็นชุดใหม่ที่มีประโยชน์เนาะ องค์ประกอบอื่นที่ทำให้ชีวิตยืนยาวและมีความสุขก็เป็นเรื่องของธรรมะนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งแน่นอนอยู่แล้วพวกเรามีครูบาอาจารย์นะครับ เรามีองค์พระอาจารย์สุชาติอภิชาโตเนาะ เอ่อเรามีธรรมะมีรายการวิสัชนาธรรมในทุกค่ำคืนของวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มอันนั้นเราล็อกเวลาไว้แน่นอนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาผ่อนคลาย มาใช้ธรรมะในการเยียวยารักษาจิตใจได้นะครับ ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มในช่องของเรานะครับ ก็เชื่อว่าการทำอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ส่วนมุมมองของโรคภัยไข้เจ็บนะยังคงมีอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าผมคิดว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องเอามาคุยกับเพื่อนๆนะในแง่ของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะออกมาคุยในมุมมองของโรคต่างๆนะซึ่ง อ่าก็จะยังคงมีอยู่ให้ตามเป็นระยะๆนะครับ ก็หวังว่าการทำเจตนาที่จะทำอันนี้นะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นเจตนาที่ทำให้ เจตนาดีของผมที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ ฝากแชร์กันต่อไปด้วยนะครับ วันนี้มาเกริ่นนำเท่านี้ก่อนเนาะ สามองค์ประกอบหลักอย่าลืมอาหารการกิน Physical Activity และฮอร์โมนนะครับจะเป็นองค์ประกอบหลักของซีรีส์เราในชุดนี้นะครับ วันนี้คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ